โภชนบัญญัติ เก้า ประการ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี โดยเน้นให้คนไทยมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสม และลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ครับ โภชนบัญญัติ เก้า ประการนี้มีดังนี้ครับ หนึ่ง กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แต่ละหมู่ให้มีความหลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวครับ สอง กินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งอื่นๆ เป็นบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ เพื่อให้ได้รับใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเพียงพอ สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ เน้นการได้รับโปรตีนคุณภาพดี ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย เพื่อให้ได้รับแคลเซียม และสารอาหารที่จำเป็นครับ หก กินอาหารที่มีไขมันและน้ำมันแต่พอควร หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคไตครับ แปด กินอาหารที่สะอาด ปราศจากการปนเปื้อน ทั้งจากการเลือกซื้อ การเตรียม และการปรุงอาหาร เก้า งด หรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมถึงการสูบบุหรี่ เพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดีครับ การปฏิบัติตามหลักโภชนบัญญัติ เก้า ประการนี้ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพกายที่ดี ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ด้วยความหวังดีจากครูกล้วยครับ